เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร้อนไม่อยากไปไหนต่อเลย เปิดโหมดซ่าท้าร้อนกับเป๊ปซี่ จะเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน เปิดเป๊ปซี่ เปิดความซ่าท้าร้อน
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
เปิดโลกความชิลให้ cool กับช้าง Cold Brew Cool Club
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm